มันลายมันมัวไปเลยนะครับ โอเคเห็นคุณศรีสมรนะแสดงว่า ไม่หลุดนะครับโอเคนะฮะรีบรีบให้รีบหลุดอ่ะนะครับรัฐบาลประจำวันเสาร์ที่สิบหกนะครับกรกฎาคมเดี๋ยวอาจารย์ให้เป็นชุดเต็มนะครับตามนี้ อาจารย์ขอฟันไปสองตัวนะครับนะตัวเด่นบนล่างศูนย์และสอง นะครับจะไม่แยกไม่ฟันนะครับ เห็นไหม ชอบตัวไหนครับ <laughs> ทุกคนมีในใจไหม เห็นเนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะแย้มอันดึงให้นิดหนึ่งนะ เห็นเนาะโอเคตามนี้ เดี๋ยวของ เดี๋ยวของหลวงพ่อ วัดสว่างอารมณ์ เอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเอาของ เซียมซีนะครับแย้มแย้มกับเลข ชุดมิกินะครับนะ อันนี้มาอธิษฐานในวัดไร่ขิงนะครับ ท้าวเวสแล้วก็เข้าไปในพระอุโบสถในโบสถ์นะครับ ได้ตัวนี้นะครับทุกคน นะ อาจจะมีอยู่นะ ทุกคนเห็นเป็นตัวอะไร เห็นเป็นเลขอะไร ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรครับ เออมันมีอยู่ในตัวหนึ่งเนาะ ถ้าคนอยู่ในห้องไลน์อาจารย์เขาจะมองเห็นชุดรวยอ้อเลยเออนะครับมันชน นะครับนะ นะครับมีโอกาสไปทำบุญอันนี้คือวัดหนึ่ง แต่อีกวัดหนึ่งนะครับมันเป็นอีกตัวหนึ่งนะ ไม่รู้ตัวไหน <laughs> เพราะอาจารย์ให้เด่นไปสองตัวนะ ศูนย์และสองอันนี้เป็นตัวของวัดไร่ขิงมันชนสูตรก็เลยแยกแต่ของวัด สว่างอารมณ์หลวงพ่อแปะขออุบไว้ นะครับ นะขออุบไว้แต่ว่าอยู่ในห้องไลน์ก็จะเห็นของอาจารย์ นะที่อาจารย์เอาไปใส่ชุดรวยแล้วก็ในสูตรนั่นนะนะครับตาม ตามนั้นนะครับ